หลังจากล็อกอินเข้ามานะฮะก็จะมาที่หน้าแดชบอร์ดมาตรงสรุปรายวันนะฮะตรงนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ user ของติการ ครับ ก็จะมีสรุปรายเดือน สรุปรายเดือนว่าจากวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ของเดือน กรกฎานี้มีรถมาใช้บริการตรวจไม่ตรวจกี่คัน ก็จะมีสรุป ของเดือนนั้นโดยแยกแต่ละวันว่าวันที่ 1 วันศุกร์มีรถจักรยานยนต์กี่คันรถยนต์กี่คัน รถประเภทอื่นๆกี่คันรวมแล้วกี่คันอันนี้ก็จะบอกมาทั้งหมดเลยนะ จนถึง31วันเลย ครับในเดือนกรกฎานี้มีรถที่สิ้นภาษี มี ที่เป็นกลุ่มลูกค้าเก่านะ ก็ต่อมาก็จะมาที่เมนูออกใบเสร็จ ตรงค้นหานี่ ตรงนี้ ก็จะหาแต่ละ user นะ กรณีที่น้ำหนักรถนะ น้ำหนักรถ ถ้าน้ำหนักรวมใส่น้อยกว่า เครื่องก็จะแจ้งนะว่า น้ำหนักตรงน้ำหนักรวมเนี่ยมันจะต้องมากกว่าเท่ากับน้ำหนักรถตรงนี้ครับ อันนี้ส่วนที่ทำเพิ่มเติมนะ ตรงต่อมาก็จะเป็น เงินสดดูเงินสดรายวันย้อนหลังอันนี้ก็จะดูได้ ถ้าค่าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็แสดงว่าวันนั้นไม่ได้ลง รายการเงินสดรายวันถ้าลงรายวันนี่ก็ส่วนต่างก็จะแสดง ตรงรายงานใบเสร็จนี่ตรงนี้ก็ใช้สำหรับ แก้ใบเสร็จในวันนะถ้ามันผิดมันอะไรก็เข้ามาแก้หรือว่าลบทิ้งได้นะลบออกได้นะ ก็จะดูยอดว่าวันนี้มีรถมาตรวจทั้งหมด20 คันเลยนะ ส่วนตรง หน้าแดชบอร์ดนี่ก็จะบอกเลยว่ายอดบิลเท่าไหร่นับได้เท่าไหร่ค้างจ่ายเท่าไหร่โอนเท่าไหร่มีส่วนต่างเท่าไหร่ อันนี้ก็รถยนต์มีกี่คันรถ จักรยานยนต์มีกี่คันที่ไปต่อภาษีรถจักรยานยนต์มี18คัน รถยนต์มี25คันทั้งหมด43คันก็จะบอกตรงนี้ อันนี้ก็มาใช้บริการวันนี้ ตรงเงินสดรายวันตรงนี้สามารถที่จะดูรายการใบเสร็จที่นี่ได้นะ เนี่ยฮะ20คันเนี่ย มี ยอดรวมแต่ละประเภทนะแล้วก็สามารถที่ดูส่วนข้างบนนะยอดใบเสร็จ เงินที่นับได้ ยอดรวมรายการแล้วก็ส่วนต่าง ส่วน รายการรายรับรายจ่ายก็ดูที่ตรงนี้นะเราก็สามารถที่จะใส่เพิ่มกรณีที่ไม่มีในนี้ก็จะเลือกตรงอื่นๆนะก็สามารถที่จะคีย์ข้อมูลเข้าไปตรงนี้ได้นะ ว่ามีรายการอะไรพวกนี้ ก็ น่าจะเท่านี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ